สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องน้ำหนึ่งรถเก๋งถูกสวยจริงตรงปก ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้น้ำหนึ่งด้วยนะคะ และคลิปนี้น้ำหนึ่งมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้ปรับสภาพกันอีกเช่นเคยค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะคะ น้ำหนึ่งก็นำมารีวิวให้ทุกๆท่านได้รับชมไปพร้อมๆกันนะคะ ใครที่กำลังมองหารถซีดานนะคะ รถสี่ประตูกับ Honda Civic F เอฟ บี นะคะ คันนี้เป็น Honda Civic เอฟ บี หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบสอง จดทะเบียนปี สองพันสิบสาม คันนี้ สามมือแล้วนะคะ น้ำหนึ่งก็นำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมไปพร้อมๆกันแล้วกันนะคะอ่ะมาดูค่ะ คันนี้นะคะ มาจากสุรินทร์เนาะ ป้ายทะเบียนนี้จะไม่ใช่ทะเบียนนี้นะ จะเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นกรุงเทพแล้วก็เข้าของเพชรยนต์นะคะ ตอนนี้น้ำหนึ่งอยู่ที่เพชรยนต์นะคะ อยู่โกดังสาม น้ำหนึ่งนำมาเอาคันนี้มารีวิวนะคะ เป็นรถที่ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะ คันนี้ได้เป็นกระจังหน้าเดิมๆ ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟหน้ากรอบไฟหน้ายังไม่ได้ทำการขัดนะคะ เดี๋ยวเราไปปรับสภาพทำการขัดเพิ่มเติมให้นะคะ ได้เป็นกรอบไฟคู่หน้าด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ ได้เป็นไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะคะ คันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่อย่างที่บอกเนาะ การันตีโครงสร้างเดิม ตัวเครื่องตัวถังเดิมๆ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะคะ รถไม่มีกลับสีทั้งคันแน่นอนนะคะ คันนี้อาจจะมีหินกระเด็นเล็กๆน้อยๆ อันนี้เดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดให้ เพราะว่าบางอย่างเนี่ย ถ้าแบบเออมัน มันนิดนึงเนาะ เพราะว่ารถมือสองเขาจะมีเสน่ห์ของใครของมันอยู่แล้วนะคะ มีนิดนึงบางทีเราก็ไม่ได้อยากจะเก็บเยอะเนาะ เพราะเก็บทั้งชิ้นเนี่ยบางทีมันจะเห็นหมดเลยนะคะ แต่ว่าอ่าอันไหนที่มันดูแบบเฮ้ยมันน่าเกลียดไปเราเก็บให้ เพราะว่าน้ำหนึ่งนะคะจะนำรถไปปรับสภาพก่อนถึงมือลูกค้า คันนี้ได้สเกิร์ตรอบคันด้วยนะคะ คันนี้ได้สเกิร์ตรอบคัน เอฟ บี หนึ่งจุดแปด อี นะคะ ปี สองพันสิบสอง จดทะเบียนปี สองพันสิบสาม คันนี้นะคะได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อ ได้เป็นล้อแม็กเดิมๆนะคะ แม็กขอบ สิบหก นิ้วนะคะ ได้ดิสเบรกสี่ล้อเลย ล้อแม็กเดิมนะคะ เดิมจากโรงงาน ดูสเกิร์ตด้านข้าง เดี๋ยวเราไปเก็บ ไปเก็บแล้วก็ปรับสภาพให้ กระจกมองข้างนะคะ สีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วย คันนี้ติดคิ้วกันสาดมาให้นะ แล้วก็ที่เปิดด้านนอกเป็นโครเมียมด้วยนะคะ มาดูด้านหลัง ล้อด้านหลังเนี่ยค่ะ ได้เป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลยนะคะ สเกิร์ตรอบคัน แล้วก็มีสปอยเลอร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูภายในค่ะ คันนี้กระจกเดิมรอบคัน แต่ว่าฟิล์มเนี่ย ที่น้ำหนึ่งดูคันนี้เนาะ เดี๋ยวน้ำ เอ่อ เดี๋ยวน้ำหนึ่งเปลี่ยนฟิล์มให้ เพราะว่าฟิล์มมันหมดสภาพแล้ว มันดูย่นๆนะคะ เราเอามานี่คือมันดูย่นๆนะคะ ยิ่งบานหลังนี่คือแบบ ย่นเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนฟิล์มให้นะคะ ฟิล์มหมดสภาพแล้วใช้ไม่ได้แล้วนะคะ เปลี่ยนฟิล์มให้นะคะ แล้วก็คันนี้เบาะได้เป็นเบาะหนังในเรื่องของความปลอดภัยได้ถุงลมนิรภัยสองใบนะคะถุงลมนิรภัยสองใบเบาะก็เป็นรถมือสองอะเนาะรถที่ผ่านการใช้งานมาและรถที่อ่าเดี๋ยวเราปรับสภาพให้นะคะ เราปรับสภาพเก็บรายละเอียดขัดเบาะให้นะคะ มาดูด้านข้างประตูคันนี้กันบ้างคันนี้นะคะ เป็นรถที่ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพอย่างที่น้ำหนึ่งแจ้งไม่ต้องตกใจไป ในส่วนของตรงนี้น้ำหนึ่งเก็บงานให้นะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งเก็บงานให้ เดี๋ยวคันนี้น้ำหนึ่งจะมาถ่ายให้ดูอีกทีตอนเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้ายังน้ำหนึ่งลงคลิปนี้ไปถ้ายังไม่มีใครจองนะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งมาลงอีกทีมาลงให้ดูอีกทีนะคะ ก่อนตอนที่มันปรับสภาพแล้วแต่ถ้าใครสนใจคันนี้สามารถจองเข้ามาได้เลยนะคะ โทรเข้ามาปรึกษาได้นะคะ ก็เนี่ยค่ะคราบกาแฟยังอยู่อยู่เลยนะคะ ยังอยู่อยู่เลยอ่ะมาดูภายในกันบ้างได้เป็นพวงมาลัย power นะคะสามก้านพวงมาลัย power multi function มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะคันนี้ได้เป็น ซี ดี ยู เอส บี นะคะ ซี ดี ยู เอส บี อ่ะเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ ได้เป็นเกียร์อัตโนมัติ เดี๋ยวสตาร์ทรถก่อนนะคะ นี่นะคะ หน้าปัดนะได้เป็นหน้าปัดสีฟ้านะคะ ก็มองสบายตานะคะ มองสบายตาอ่ะก็เป็นพวงมาลัย power multi function มีฟังก์ชันซ้ายขวานะคะ รับสายนี่นะคะ รับสายได้นะคะ ก็ปรับเสียงเพลงได้นะคะ ที่พวงมาลัยอ่ะมาดูเลขไมล์ คันนี้ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน กิโลกว่าๆนะคะ เครื่องเสียงรองรับ ซี ดี แอร์อ่ารุ่นนี้นะคะ จะเป็นแบบแบบกดเนาะแอร์ก็อันนี้ก็คือแอร์เย็นแต่ไม่ค่อยฉ่ำเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวในส่วนของน้ำยาแอร์เดี๋ยวเราเติมให้นะคะ อันนี้อ่ะน้ำหนึ่งรีวิวตามจริงเลย คอนโซลด้านหน้าก็ถือว่าโอเคนะคะเนี่ยค่ะ ถือว่าสวยอยู่ขนาดรถที่ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพเนาะ แล้วก็มีในส่วนของไอ้เจ้าตัวเวลาถอยหลังอะค่ะ เขาก็จะมีเซ็นเซอร์บอกระยะเนี่ยค่ะ เนี่ยตรงนี้ก็มีนะคะ แล้วก็กระจกมองหลัง มีตัวปรับลดแสงนะคะ ไฟหน้า ถ้าตรงไหนที่เราไม่ติดนะคะ เราก็ดูแลให้ปรับสภาพให้นะคะ ไฟห้องตรงกลางห้องผู้โดยสารโอเคติดนะคะ แล้วตรงนี้ก็ยันตรงนี้เดี๋ยวเราดูแลล้างขัดให้นะคะ ให้ได้มากที่สุดเลยนะ ตรงนี้อ่ะเนี่ยค่ะ กระจกฟิล์มนะ ฟิล์มมันดูลายๆเนาะเดี๋ยวฟิล์มลอกแล้วก็ติดให้ใหม่ มาดูในส่วนของโครงสร้างค่ะ คันนี้การันตีโครงสร้างเดิมอยู่แล้วตัวเครื่องตัวถังเดิมนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นสายไฟของไอ้เจ้าตัว เจ้าตัวนู้นนะคะ เจ้าตัวที่จับเซ็นเซอร์นะ นี่รอยเมคอาร์คนะคะ สปอร์ตเมคอาร์คเดิมๆนะคะ สปอร์ตเม็ดสปอร์ตเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานนี่นะคะ อันนี้คือใครที่ไม่อยากเข้าแบบไม่สะดวกเข้ามาอยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยากดูรายละเอียดของรถ อันนี้น้ำหนึ่งให้ดูเลยนะคะ ให้ดูอ่ะดูฝั่งนี้บ้าง ถ้าข้างบน ข้างบนอะไม่โดนชนอยู่แล้ว แล้วข้างๆล่ะ นี่นะคะให้ดู ด้านข้างการันตีโครงสร้างเดิมค่ะ ตัวเครื่องตัวถังเดิมๆ เราไม่เอารถที่แบบว่าชนหนักมาซ่อมมาแนะนำให้ เอฟ ซี ของน้ำหนึ่งผิดหวังแน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของ น็อตนะคะมีขี้ฝุ่นเนาะเนี่ยค่ะ สติกเกอร์ ต่างๆนะคะ สภาพสวยคันนี้ไม่มีจมน้ำไม่ใช่ไม่ใช่รถจมน้ำนะคะ การันตี ด้านข้างโอเคคันนี้ด้านข้างได้เหลี่ยมคมๆมานะคะ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้ม ด้านหลังนะคะ มีกระเป๋าใส่เอกสารทั้งสองเบาะเลยทั้งผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็ด้านหลังของผู้ขับขี่ อ่ะมาดูฝั่งนี้กันบ้าง งัดมาให้ดู เนี่ยค่ะ รอยสปอร์ตเมคอาร์ตนะคะ เดิมๆ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นสองแผ่นนะคะ ติดกันนะคะ เขาก็จะมีตัวเชื่อมต่อกันนะคะ นี่ สภาพสวยสมบูรณ์นะคะ สภาพสวย อ่ะ อันนี้เป็นสาย ไม่เป็นไร เดี๋ยวปรับสภาพแล้วก็เก็บเข้าให้ใหม่นะคะ นี่ มาดูด้านหลังด้านท้ายค่ะ ได้ไฟท้ายเดิมนะ ไฟท้ายเดิม หนึ่งจุดแปด เป็นเครื่องยนต์ iVTEC จะอยู่ด้านหลังเนาะ จะบอกเครื่องยนต์นะคะ สปอยเลอร์ มีเซ็นเซอร์ มีเซ็นเซอร์ถอยด้วยนะคะ เซ็นเซอร์กะระยะ สเกิร์ตรอบคัน อ่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งเปิดด้านท้าย ให้ดู แล้วก็เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องด้านหน้าให้ดูไปพร้อมๆกัน เอามาดูด้านหลังค่ะ นี่เจ้าของเดิมนะคะ มีขี้ฟงขี้ฝุ่นอยู่เลยนะคะให้ดู อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่นะคะ เราใส่ให้ก่อนที่จะปล่อยถึงมือลูกค้า เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดให้อีกทีหนึ่งนะคะ ดูคาน คานด้านหลัง นี่นะคะ อ่า คานด้านหลัง สีด้านๆนะคะ ไม่ได้โดนแบบพ่นมา อ่า น็อตนะคะ นี่ให้ดูตัวน็อต ซีซิลิโคน เดี๋ยวอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดให้ เนาะ เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดให้ ปิดซะดังเลย เอามาดูด้านหลังฝั่งนี้อีกทีหนึ่งนะคะ นี่นะคะ มา ดูรอยสปอร์ตเมคอาร์ตนะคะ ตรงนี้ เดิมแท้แน่นอนค่ะ การันตีใครที่กำลังมองหา Honda Civic โฉมนี้อยู่ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ก็จะผ่อน แปดสิบสี่ งวดนะคะ จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ประมาณนี้ ประมาณ เจ็ดพัน นะคะ ประมาณนี้ ลองเข้ามาสอบถามดูดูที่เครดิตค่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งดูดอกเบี้ยพิเศษให้ ดูดอกเบี้ยถูกๆให้นะคะ นี่นะ คันนี้สามารถจัดยอดได้เต็ม ฟรีดาวน์ได้ ออกรถศูนย์บาทได้ ออกรถศูนย์บาทได้นะคะ ฟรีดาวน์ได้ มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันต่อ นี่ด้านข้างฝั่งนี้ ถือว่าสภาพใช้ได้นะ พร้อมใช้งาน แต่ว่าเดี๋ยวไปปรับสภาพก่อน เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนที่รถปรับสภาพแล้วนะคะ แต่ถ้าใครสนใจปรึกษาเข้ามาได้เลยนะ คันนี้ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่า ช้าหมดอดนะ บางทีรีวิวไปนะคะ ลูกค้าหลายๆคนก็สนใจเนาะ ก็ทักเข้ามานะคะ บางคนก็รอรุ่นนี้อยู่ก็มาแล้วนะคะ Honda นะ เครื่องเดิมการันตีนะคะ เครื่องเดิม ก่อนที่จะปล่อยถึงมือลูกค้าน้ำหนึ่งจะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ อันนี้ให้ดูคานด้านหน้า คานหม้อน้ำนะ คานหม้อน้ำ ไม่มีชนหนักถึงคานหม้อน้ำแน่นอน การันตี อ่ะเนี่ยค่ะ ตัวน็อต อันนี้ฝากระโปรงนะคะ ไม่แน่ใจว่าน่าจะมีการไขเก็บงาน เดี๋ยวดูก่อน เนี่ยค่ะ อ่ะอาจจะมีรอยไขนะคะ อันนี้มีรอยไข เก็บงานมานะคะ นี่คือจะเป็นรอยไข อ่ะ นี่นะคะ เบ้าโช้คเดิม เบ้าโช้คเดิมนะ ซีลซิลิโคน สติ๊กเกอร์ ฝากระโปรงนะอ่าฝากระโปรงเดิมแผ่นกันความร้อนก็ยังสภาพโอเค เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้นะคะ คันนี้ย้ำอีกหนึ่งทีค่ะกับ Honda เอฟ บี หนึ่งจุดแปด อี นะคะ ปี สองพันสิบสอง จดทะเบียนปี สองพันสิบสาม เกียร์ออโต้ คันนี้ราคาตั้งขาย สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็ผ่อนนะคะ ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพัน นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพัน ใครสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้าหกหนึ่งเก้าแปดสี่เก้าหกสาม ปรึกษาได้ฟรีค่ะนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งหาดอกเบี้ยพิเศษพิเศษให้นะคะ อ่าเดี๋ยวหาดอกเบี้ยถูกๆให้ อันนี้ก็คือคร่าวๆนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพัน ผ่อนยาวๆถึง แปดสิบสี่ งวด ฟรีพรบฟรีภาษีให้ด้วยนะคะ ถ้ามันอยู่ในช่วงอ่าสามเดือนนะคะ เราต่อให้ฟรีนะคะ แล้วก็ฟรีบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ หนึ่ง ปี ใครที่ดูคลิปนี้บอกดูคลิปนี้ เดี๋ยวน้ำหนึ่งเติมน้ำมันให้เต็มถังด้วยนะคะ เอาละค่ะนะคะ คลิปนี้น้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ จะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ